โจโจ้สวัสดีครับ โจสวัสดีครับ โจบอกเกาพุงอยู่นี่ ช้างสีดอนะคะ รูปร่างก็จะลำบึกหน่อยอ๋อแต่ถ้าบอกว่าเอ้ยทำไมแบบศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยช้างเยอะมากเป็นร้อยกว่าแต่ว่าทำไมรู้สึกโจโจ้มีแฟนเยอะจังจริงๆพ่อพันธุ์ช้างนะคะก็ไม่ได้หาง่ายเหมือนกันนะเออโจโจ้พระเมนะที่ที่เป็นพ่อพันธุ์ของเรานะคะมีถือว่าเปอร์เซ็นต์มีน้อยมากโจโจ้พระเม อย่างผู้พานกับน้ำเมยเนี่ยเขาก็ไปออกเดทไปจี้จ้ากันมาแล้วแต่ว่า ก็น้องน้ำเมยก็ยังไม่ตั้งครรภ์นะคะยังไม่ตั้งครรภ์อันนี้ความพร้อมด้วยเนาะบางทีก็ ไม่ไม่เอ่อไม่ทราบเหมือนกันนะคะว่าบางทีเราตรวจเรียบร้อยแล้วฮอร์โมนทุกอย่างพร้อมไปออกเดทแต่ว่า ก็ไม่ติดลูกก็มีเนาะไม่ติดลูกวนาลีกับป้ารอป้ารอเรนนะคะกำลังคุยกันอยู่ ลูกคางนะคะป้ามูจิบ้านะคะนี่กี้จะพา ป้ารอรินกับคุณป้ามูจิบ้านะคะไปเดินในป่าอ่ามาแฟนตัวยงรุ่นแรกเลยอ่าเป็นรุ่นอ่าเรียกว่ามาขี่ช้างไม่ต่ำกว่าสิบครั้งนะคะมาตั้งแต่ สมัย สมัยแอดกี้เป็นสาวๆนะคะตอนนี้
I